พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha และ Suzuki ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่ นั่นก็คือ YZF R25 YZF R3 รวมถึง GSX-R 250 และ GSX-R 300 ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ ขณะนี้มีกระแสข่าวจากอินโดนีเซีย ยืนยันเข้ามาว่า การเปิดตัวครั้งนี้ของ YZF R3 อาจจะไม่เกิดขึ้น ด้วยเหตุที่ว่าตอนนี้มีเอกสารหลุดออกมาจากทางอเมริกา ในการยื่นตรวจสอบค่าไอเสียของ YZF R3 รุ่นใหม่ของปี 2019 ผลปรากฏว่าค่าตัวเลขต่างๆของไอเสียยังคงเหมือนเดิม น้ำหนักตัวรถก็ยังคงเท่าเดิม นั่นก็หมายความว่าเป็นเครื่องยนต์ชุดเดิม รถไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก เพราะว่าถ้าหากมีการปรับเปลี่ยนใส่ชุดวาล์วแปรผัน VVA เข้าไปแล้ว ต้องมีการปรับค่าไอเสียใหม่ รวมถึงการติดตั้ง Upside Down หน้า น้ำหนักตัวรถจะเพิ่มมากขึ้นอย่างน้อยก็ต้องมี 1 กิโลกรัม จึงได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลออกมาว่า Yamaha นั้นนะครับอาจจะเปิดตัว YZF R25 เพียงรุ่นเดียว ส่วน R3 นั้นจะยังคงเหมือนเดิม โดยมีการเปรียบเทียบกับ Honda CBR 250 RR ในอินโดนีเซีย ว่ามีจำหน่ายเพียงบางประเทศเท่านั้น เช่น ญี่ปุ่น เวียดนาม หรือแม้แต่มาเลเซีย แต่ว่าในเมืองไทยของเรานั้นไม่มีจำหน่าย รวมถึงตลาดทั่วโลกก็ไม่มีใครเอาไปขายครับ CBR 250 RR อย่างไรก็ตามเหตุผลในข้อนี้นั้นอาจจะฟังไม่ขึ้นเท่าไหร่นักเป็นเพราะว่า Honda นั้นมี CBR 500R CB 500F และ CB 500X 3 โมเดลในขนาด 500 cc ที่มีราคาแพงกว่า CBR 250R ไม่มากนัก พูดง่ายๆก็คือว่ามีราคาที่ใกล้เคียงกัน ดังนั้น Honda ไม่จำเป็นต้องนำ CBR 250R ออกไปขายยังต่างประเทศเพราะว่าตลาดนั้นมันใกล้เคียงกันเกินไป มาถึงตรงนี้แล้วต้องมาลุ้นกันครับว่า YZF R3 จะได้แจ้งเกิดหรือไม่ใน Intermot หรือว่างาน EICMA Show ที่จะมาถึง อย่างไรก็ดี Suzuki นั้นได้มีการเตรียมแผนจะเปิดตัวเจ้าโลมาพิฆาต GSX-R 300 เป็นที่แน่นอน 100% ครับในขณะนี้ ส่วน GSX-R 250 นั้นอาจจะไม่ได้แจ้งเกิดสลับกันกับของ Yamaha ก็จะเห็นว่านะครับ Yamaha นั้นตอนนี้เน้นไปที่ตัว YZF R25 แต่ว่า Suzuki นั้นจะเน้นที่ตัว GSX-R 300 โดยจะมีการเปิดตัวควบคู่กับ GSX S300 และ GSX S250 แต่ไม่มีโมเดลของ GSX R 250 แต่อย่างใด ซึ่งก็เหลือเชื่อครับว่าจะเป็นการเปิดตัวที่แปลกประหลาดอย่างที่สุดในขณะนี้ มาลุ้นกันครับว่า GSX R 300 สเปคของคนไทยนั้นจะมีกี่แรงม้า 42 43 หรือว่า 44 แรงม้า อีกไม่กี่วันคงจะได้ทราบกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ